ครับสวัสดีครับผมพิเชษฐ์ชัชนะนะครับ MG Master นะครับของสาขา MG Aris สาขาแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้ผมจะพามาชมตัว MG ZS รุ่น V นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2023 นะครับว่าวันนี้เรามีอะไรใหม่บ้างในรุ่นนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับ สไตล์เป็น Piano Black นะครับส่วนไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับเป็นคริสตัลนะครับให้ความสวยงามพร้อม Daytime Running Light แล้วก็มีไฟตัดหมอกหน้านะครับให้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะครับยางโยโกฮาม่านะครับขนาด1 215 ขอบ 17 นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องรอบคันนะครับมีกล้องรอบคันให้แล้วก็มี keyless นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผมครับคุ้มค่ามากในราคานี้ ตัวน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้งานเนี่ยเราใช้ได้ตั้งแต่ E10 ไปจนถึง E85 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับไฟท้ายเป็น Full LED นะครับให้ความสวยงามแล้วก็ส่องสว่างระยะไกลเวลาที่มีลูกค้ามีรถขับตามหลังมาครับก็จะมองเห็นรถเราได้ชัดนะครับเรื่องความปลอดภัยมีกล้องด้านหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับด้านหลังให้ อันนี้เปิดฝาท้ายนะครับเปิดด้านนี้นะครับยกขึ้นได้เลยนะครับอันนี้ก็มีช่องเก็บสัมภาระด้านหลังแล้วก็มีที่เก็บของด้านหลังพร้อมกับป่ายางฉุกเฉินให้นะครับตรงนี้ ด้านในนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับตัวสวิตช์ปิดเปิดซันรูฟเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นแบบสัมผัสนะครับซึ่งปกติของเราเนี่ยถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะใช้เป็นมือหมุนครับแต่ว่ารุ่นนี้เป็น automatic จะ ดูแล้วทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็ดูหรูหราขึ้นนะครับในรุ่นนี้ส่วนฟังก์ชันอื่นๆรุ่นนี้ยังมีให้นะครับมีไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับระบบ iSmart นะครับสามารถใช้โทรศัพท์มือถือในการสตาร์ทรถเปิดแอร์ได้มีค้นหาตำแหน่งรถนะครับมีระบบติดตามนะครับป้องกันเรื่องของ รถหายหรืออะไรเงี้ยครับจะมีการแจ้งเตือน ในส่วนของตัวจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้จะมีฟังก์ชันในส่วนของกล้องรอบคันให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะสะดวกสบายครับทำให้ลูกค้าเนี่ย ปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ยังรองรับเหมือนเดิมครับก็คือสามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้และยังบอกว่าในรถรุ่นนี้นะครับยังให้เบาะปรับไฟฟ้านะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะได้จากรถคันนี้ครับคุ้มค่ามากแน่นอนครับผมกับราคารถที่ไม่ถึง 800,000 บาทนะครับ799 เท่านั้นนะครับถ้าสนใจนะครับแวะเข้ามาดูรถจริงๆได้นะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับ ครับผมในส่วนของโปรโมชั่นนะครับตัว MG ZS ตัวนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ออกรถหรือว่าจองภายในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นได้โปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย 0% นะครับนานสูงสุด 48 เดือนนะครับหรือ ผ่อนเริ่มต้นนะครับ 7,138 บาทนะครับ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าลูกค้ายังมี ความสนใจหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คุยกันนะครับผมมีโปรโมชั่นอื่นๆนะครับให้เลือกเยอะแยะเลย ช่องทางการติดต่อนะครับของเรานะครับก็จะติดตามผ่านช่องทาง Facebook นะครับเป็นMG Eris กรุงเทพสาขาแจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับจะเป็นช่องทางMG Eris Channel นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับของ MG นะครับสาขาแจ้งวัฒนะคือเบอร์โทร 020891648 ครับแล้วพบกันนะครับ ขอบคุณครับ